สวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเป็นตรงเกียรติกันบ้างครับ
ดูก็ดูนะถึงออส
นี่คือคือไม้คือคือว่าสาน สานตีตุงนะครับ มาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อ ตุงเกี่ยวปลาเดี๋ยวผมพูดอย่างนู้นไหม นี่ครับไม้ไม้ไม้เด็ดเลยไม้นี้ ไม่รู้มีปลาไม้ตัว <laughs> น้ำดำเมียมเลย แต่พี่เดินตรงนู้น ตรงตรงปุ๊ไอ้นู่นก่อน ปุ๊ปุ๊ไอ้ใต้ติดกันนั่นก่อน ตึงกับกว่าปัก
เนี่ย
ว่าตาว่าตาลัง ตึงตรงปุ๊ใต้ติดกันนั่นก่อนตึงกับกว่าปัก
เกี่ยวพวกพวกบ้า
ปักตึงกับกว่าเกี่ยวเกี่ยวปลา
ไม่ใช่เกี่ยวเกี่ยว
โอ้ต้นยาแดงก็รู้เลย
เกี่ยวไม่
<laughs> เกี่ยวไม้เดียวแต่เกี่ยวเนี่ยอันนี้ มาดูวิธีการเกี่ยวครับ <laughs> แดงๆจมเดียวน้ำ เกี่ยวแบบบุญนะ เอออันนี้กองขึ้นมาแล้วนี่ เกี่ยวขึ้นมาเลย อืมดูอย่างเกี่ยวเกี่ยวนัดเรงไง เกี่ยวกับเลยเออ ได้ฮะนี่ นั่นไง ฟันไรเลยแต่ขึ้นโก มันไอ้นู่ มันตีบมันก็อ้อเนี่ยแต่เราเกี่ยวไอ้เกี่ยวปะไปแบบเนี้ย แต่ถ้าเราเกี่ยวตูดนะมันเกี่ยวไม่ได้ไปแต่เล็กนี้พวกเนี่ย มันในนู่
มัน
มันตีบมันตีบเหนื่อยมันได้
ได้ไหม
เนี่ยอยู่แบบนั้นได้ไหมมันตีบไปออกไหม มันมันเนี่ยว่า เอาก็ไปดูขอไปดูตาต่อไปครับ ตานี้เสร็จแล้ว มาดูกันกันที่ร่องครับ อันนี้ปั่นกับความร้อน เป็นเหมือนที่จ้าไหม ก็ไม่เห็นแกป้ามตัวนี้
โน่
นู่นเป็นดำอยู่ เจ้ารถน้ำ
รดน้ำไม่นะวะ
วิ่งน้ำเรื่อยๆตอนตอนนี้มัน ตอนเก้ากันนะ แต่วันนั้นนั่งได้เคว้งสักยี่สิบนาทีได้มั้งสิบนาทีนี่ สิบห้านาทีนี่ หัวตอนที่มีป้าแป๊บเดียวมันโลนเม็ด ตัวเล็กอะกิน ตัวตัวเล็กกินมันไม่ก็ติด โอ้ฝ่ายมั่วนี่ อืมอืม ไม่กว่าจุนในเกียรติไปนี่ ไม่เกี่ยวเลยก็ได้ เกี่ยวไปเลยคือคิด แต่คือว่าต้องให้ยาติดปะล้างอะ ไว้ติดแต่ปะบุญนะ มันมันตายกันนะเออแบบนั้นนะ แต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าตู้ตู้ตีนู่นนู่นมีปลา ตายกับมันกิน ก็น่าตีในนั้นนี่ในในนา ก็น่าเดียวตายนี่ กินเดียว ตาดีร่องครับ ดูไม้ครับ ไม้น่ามีปลาอยู่ อืมอืมนุ่ยไหมเครื่องจับเร็วดู จับเร็วนี่ ไปดูครับไปดูครับมีจับแล้วครับ มีกินตามร่างแล้วครับ ติดไหมครับอุ้ยน่าจะติดครับ ขันขันโหอยู่เลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดแล้วครับหนึ่งตัวครับปลาเนื้อปลาไอ้อะปลาจนวัวเรียไหม ก็เหยียบปลาได้แต่ว่าหมูปลากลางนี่ ไอ้ได้เดี๋ยวก็ ไอ้ได้เดี๋ยวว่ามันเหยียบวะ มันเหยียบปลาได้เดี๋ยววะ โอ้ยครับ ตาเลยครับสายพ้นครับ นี่ไงครับโอ้ย ใส่ถ้วยอยู่ ได้ได้ครับหนึ่งตัวไม่เนี่ยมันจะมีปลาเปรี้ยวนี่
ไปรู้นะจะกินปลา
ปลาเละกินเลย วันหน้าตรงใต้กรุงจ้าเนี่ย ให้ไปเดี๋ยวตรงที่นี่ไปก่อน เอาปลดใส่รอบเลย ได้เลยครับหนึ่งตัวครับ ตาร่องไม่ตันตรงแค่กับตาเละติดแล้ว
นี่ตรงนี้ก็ตรงได้
มัน ก็เหยียบปลาได้แต่ว่าปลากลางก็เหยียบ
โอ้นู่นเลี้ยงเลย
ไม่จ่าย มันนี่เหยียบได้แต่ว่า
อาเมซอนเนอะ
ไม่จ่ายได้แต่ว่าผมลืมชื่อเลยนะ ใส่ถ้วยอยู่ ตัวดำเมียมเลย
ตัวนู้นน่าเดินดุมกับ
โอ้ย กดใต้สัก หกนาทีวะ เลยใจก็เลย กดใต้ตอนเดย์ทีเดียว มังตะเกียบดู ไม่บางตัวมันติดกัน
เนี่ย
ก็กินตามลังเลย ตาร่องไม่ตันเซ็ต แต่ละเล่นแล้ว ได้ดีเราตรงเงียบๆดูว่าแป๊บเดียวนี่ แต่เนี่ยน้ำตกครอบแรงเหมือนกันแหละแต่มีตัวไอ้น้ำอย่าตกครอบแรงกว่านี้แต่แวบแบบนี้ยังกินดีแต่ว่า มันในนู้น อ๋อหนูว่าปลาอย่าแม่ตุ้งว่า ว่าปลาเลยว่า เห็นเป็นปลาเลยว่าอะไรที่บ้านนะ ตรงได้ปีเจ้านี่เบล ปักจักกันนี่ลุบลุบตัวใหญ่วะ เพิ่งลุบไปเลยเบล เพิ่งลุบไปก็เดียวตัวใหญ่ นี่ยังไง มันไปตักวัวเล่ม วัวดินวะเพิ่งลุบไปก็เดียว มันขึ้นลอยก็เดียวเลย
มันว่ากุ้มไว้ช่วย
มันเดี๋ยวมัน ไอ้นู่นเองนี่กูลุงจ้าดอ่ะ ก็ไปตรงได้นี่กูลุงจ้าดก็ เที่ยวไม่มาได้ไหม กูปะปามแก มาตรงเดียวแต่กว่าแต่ว่า
แหงอะกูเด่นเกม
ใครอะ
นั่น
โอเค
ของฉัน
ไม่ใช่ดูลุงจ้าดดูลุงจ้าดขี้เมาเนาะ
โอ้
ไอ้โบ้ปะปามกันเนาะ ไอ้นี่ดูเดียวว่าก็ลุงจ้าด ลุงจ้าดแกมาอะไรนี่ แต่ก็คนอื่นเลยผมเที่ยวเที่ยว
นี่คนนี้คือชาตินี้นะครับ อีกชาติหนึ่งคือชาติหน้าชาตินี้กับชาติหน้า
เดี๋ยวนะว่าบีบีเกียร์ตูดนี่บัว แต่ไม่รู้ผมว่าเป็นหมูนุ่ยเกี่ยวเกี่ยวปะพี่เอ๊ะดีดีนี่ ตัวนี้ตัวนั้นกูว่า เฟียบกูว่า
โอ้
เบื่อ <laughs> ไม้เหล่าบุง <laughs> ไม้ได้เหล่าบุงไปแล้ว ลูกเป็ดนาทีเดียว ไว้กระจมกระเจม เอาดูมัดบาทดิ เอากดจับเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวก็ไปดูเวลา ตอน เกี่ยวเสร็จอีกทีครับ ได้เดินเดินเดินกลับมาดูเลยครับ มีตัวครับได้ตัวครับมาเลยใส่กันตัวเท่าไหร่ ไม่รุดเอาได้ โอ้ก็ขึ้นมาแล้วโอ้ย โอ้ยปลาเหมือนเดิมเลยครับปลาอะไรวะปลาโจโนเลี่ยมกับบ้านผมเยอะ ภาษากลางไม่รู้เยอะปลาอะไร ใส่ถ้วยครับ
กาดเลย
เดี๋ยว นี่เหรอ
นั่นนะลูก
เออมาคาดไหมเออ
นั่น ควันมันครบใช่
ได้อยู่โอ้ยครับได้ครับเป็นตัวที่สองครับ อืม
ต้องตั้งกล้องเลย โอ้ลื่น
นี่
เกเบ็ดดู
ดึงได้ดึงชี้ตังเงื้อ
ตัดเป็ดตัดเป็ดได้
มา
เอาเบ็ด ใส่ต้มตุงมาแล้ว
นะ ต้องหมดเลยจะฟื้นได้บ่
น่าเบ็ดไทยต้อง เยี่ยมเลยก็นี่คือเรื่อง
นี่เป็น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 ไม้เดิมเลยครับไม้ที่ว่าติดนี้มันมันมันเดียว ฟังใส่เบ็ดตาไม่ตาโน ได้คืนมาแล้วนี่ครับตากลองอีกคนครับ ซูมกัน ตื่นก่อไล่ ให้เขาดู เขาได้ดูสายยา บอกมึงไม่ได้ผมไม่จะได้ซักแต่ก็มาเด้งครอบกอ
นี่นี่นี่ นะเอ้แค่นะ นู่เกาะอยู่นะ
อะไร
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวพูดเก็บไปอยู่บ้า จับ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  ดูมาเป็นไล่ตาครับเพิ่งมาติดตาเกือบสุดท้ายไป เพิ่งมาติด มันจะมันกลับโต๊ะแต่มันจับตาติดอะ ปลาช้อนครับ รุดแต่ไม้ปั่นได้ไหม ตัวใหญ่รุดประมาณนะ เกี่ยวแล้วโลดิเจ๊เจ๊ หัว เพื่อ
อยู่ปี
มันก็เรียบร้อยกันไป คืน
อยู่
คืนต่อ
อยู่ในอ่างนู้น
เลือดตาเล็กเอ้ ยี่สิบกว่าตาดู ติดตาเดียวครับ ตาตาย กินเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูโปร
ไม่กิน
ไม่ไปยัง
มันตอนนี้ เออมีลูกโลว่า